มาได้กินเลือดแป้งก็ได้กินด้ปลาโลจ่ายเลยมาเสร็จแน่่ปาก็มเ็นจะไม่กินหรอเส็จแล้วเลือดแปงเม็ดเหม้อนเดิมยังมีทันเชอบดิ้ีเชิญดิ้

อืมตออ่คักเลยคักแล้วมาเดินชิแตมาเนชิตอ้าวหมูก็พวัดได้น้อครับอขึ้นหมูเย้าเยาเอินหมูเกแมแน่แล้วกเดินชิต